หลังจากจัดการกับสมาชิกตระกูลเย่และพิธีไหว้บรรพบุรุษบนภูเขาเย่หลิงเสร็จสิ้นลงเย่เฉินก็มาที่โรงแรมป้าจินอ่านกงพร้อมกับคุณปู่เย่จงฉวนในงานเลี้ยงรับรองญาติสนิทมิตรสหายทุกคนที่ขึ้นมายังภูเขาเย่หลิงโลกภายนอกที่ให้ความสนใจความเคลื่อนไหวบนภูเขาเย่หลิงก็ได้รับข่าวกันแล้วพอรับว่าตระกูลเย่ยอมลงให้กับวันว่านหลงในที่สุดคนที่ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังจึงไม่มีใครสงสัยข้อเท็จจริงในข่าวนี้อย่างไรเสียต่อให้ตระกูลเศรษฐีเหล่านี้ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีทางสู้วันว่านหลงได้นี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนรู้กันดียิ่งไปกว่านั้นประมุขวันว่านหลงนั้นมีความแค้นลึกล้ำกับตระกูลเย่จะต้องไม่มีทางปล่อยคนตระกูลเย่ไปแน่เหตุผลที่ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปเพราะเป็นความต้องการของตัวเย่เฉินเองที่ต้องการให้สำนักว่านหลงปล่อยข่าวเพื่อต้องการให้ญาติสายรองตระกูลเย่ที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในใบรายชื่อคนที่มาร่วมงานไหว้บรรพบุรุษตระกูลเย่ทั้งหมดให้มาคุกเข่าที่เชิงเขาเย่หลิงและอีกอย่างต้องการให้บุคคลภายนอกเห็นถึงความอ่อนแอที่ตระกูลเย่พ่ายแพ้วันว่านหลงในครั้งนี้เพื่อที่จะทำให้ศัตรูที่คิดไม่ดีต่อตระกูลเย่คาดไม่ถึงพอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปตระกูลใหญ่ในประเทศเหล่านี้ก็หวาดผวาไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนต่างคิดไม่ถึงว่าวันว่านหลงเอาชนะตระกูลเย่ได้ยังไม่พอใจเพราะเย่เฉินต้องการให้สมาชิกตระกูลเย่สาขาต่างๆโดยเฉพาะคนที่มีรายชื่อของงานไหว้บรรพบุรุษตระกูลเย่และข่าวคราวล้วนถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดยิบอย่างเช่นนายคนนี้แซ่อะไรชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ของตระกูลบ้านอยู่ที่ไหนบิดาเป็นใครปู่เป็นใครจากนานบรรพบุรุษเป็นสายเลือดทางไหนของตระกูลเย่ที่แยกตัวออกไปเหล่านี้ล้วนต้องเขียนลงไปอย่างชัดเจนเพราะใบรายชื่อใบนี้หลังจากงานไหว้บรรพบุรุษแล้วจะต้องเผาทิ้งให้เหล่าบรรพบุรุษดูเท่านั้นดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าเขียนโกหกขณะที่ข่าวนี้กำลังแพร่ออกไปเย่เฉินซึ่งอยู่ในงานเลี้ยงตัวเขาได้รู้สึกขอบคุณตระกูลกู้เป็นอย่างมากที่พวกเขาทั้งสามขึ้นมาที่ภูเขาเย่หลิงในเวลานี้กู้เย็นจงตื่นเต้นมากไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้สักทีหลังจากดื่มเหล้าไปหลายแก้วก็พูดกับเย่เฉินว่ายากที่จะเก็บซ่อนความตื่นเต้นเอาไว้ได้เฉินตอนนี้คุณได้รวบสำนักว่านหลงเอาไว้ใต้บัญชาแล้วความแข็งแกร่งของตระกูลเย่นั้นถือเป็นอันดับหนึ่งของบรรดาตระกูลมากมายภายในประเทศได้แน่นอนมองให้กว้างอย่างน้อยก็สามารถเบียดขึ้นไปติด10อันดับแรกได้เย่เฉินกล่าว10อันดับแรกยังห่างไกลจากอันดับหนึ่งมากกู้เย็นจงพูดอย่างจริงจังห่างไกลก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องทำงานตามขั้นตอนอย่างมั่นคงว่าแล้วกู้เย็นจงก็กำชับเย่เฉินเฉินตระกูลอย่างรอดชัยนั้นแข็งแกร่งเกินไปในเวลาแบบนี้ลุงไม่แนะนำให้คุณรีบติดต่อกับพวกเขาเร็วเกินไปเย่เฉินพยักหน้ากล่าวยิ้มยิ้มลุงกู้ไม่ต้องห่วงผมไปยุโรปเหนือครั้งนี้ผมจะไม่ปะทะกับพวกเขาซึ่งหน้าสิ่งสอนนี้ขหิสระอาคันคือช่วยเฮเลนาให้กลับคืนสู่บัลลังก์กรและถือโอกาสติดต่อกับทางครอบครัวของวิลเลียมรอดชัยถึงเวลานั้นผมจะปกปิดตัวตนไว้ คุณสบายใจได้เลยตู้เย็นจงเห็นเย่เฉินได้ตัดสินใจแล้วจึงกำชับอีกว่าวิลเลียม รอดชัย เป็นที่รู้จักในนามโอลิมันนี่ในยุโรปและอเมริกา เขาไม่เหมือนบิลเกตเศรษฐีหน้าใหม่มีการเปิดเผยทรัพย์สินและหุ้นทุกรายการ เปรียบเสมือนภูเขานอนีคหิโทสระอาแข็งขนาดมหึมา สิ่งที่เราเห็น ตอนนี้มันเป็นเพียงมุมหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งสิ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่งก็คือการที่เขาได้แทรกซึมเข้าไปในสังคมตะวันตกในทุกแง่ทุกมุมในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาภายนอกดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีก่อการอยู่10 แห่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจมีบริษัทหลายพันแห่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาผ่านวิธีการต่างๆ นานา ความสามารถนี้ค่อนข้างน่ากลัว แม้ว่าตระกูลของตากองคุณจะติดอันดับ1 ใน 3ตระกูลใหญ่ของโลก แต่เมื่อรวมทรัพย์สินของตาคุณ และราชวงศ์ตะวันออกกลาง ก็ไม่อาจจะสู้ตระกูลรอดใช้ได้ด้วยซ้ำ เมื่อพูดถึงตรงนี้ กู้เย็นจงก็กำชับว่าเฉินเอ๋อไม่ว่าเวลาไหนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับครอบครัวของวิลเลียม รอดชัย คุณต้องระวังตัวให้มากเย่เฉินพยักหน้าอย่างจริงจังพลางพูดว่าอย่ากังวลไปเลยลุงกู้ ผมรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในเวลานี้กู้ชิวอี้ที่อยู่ข้างๆมองดูเย่เฉินอย่างตื่นเต้น และกล่าวอย่างดีใจว่าพี่เย่เฉิน ด้วยความสามารถของคุณฉันเชื่อว่าแม้แต่ครอบครัวของวิลเลียม รอดชัยก็จะถูกเหยียบอยู่แทบเท้าคุณกู้ชิวอี้เคยเป็นแฟนตัวยงของเย่เฉิน และตอนนี้เธอยิ่งดูเหมือนเป็นแฟนคลับที่คลั่งไคล้เป็นอย่างมาก เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย และกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ต้องเป็นห่วงนานนานยังไงวันนั้นก็ต้องมาให้ได้จากนั้นเย่เฉินก็รินเหล้าอีกแก้วหนึ่งแล้วพูดว่าลุงกู้ นาหลิน รวมถึงนานนานผมขอดื่มให้ผมกับครอบครัวของพวกคุณทั้ง3คน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความรัก และเมตตาของพวกคุณที่มีให้ผมหลังจากชนแก้ว และคุยกับลุงกู้ก็เดินไปโต๊ะตระกูลซ่งและตระกูลอิโตะเพื่อขอบคุณในทั้งสองตระกูลที่ได้มาช่วยเหบือในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยในงานนี้เย่เฉินเป็นที่สนใจของบรรดาสาวๆทั้งหลายที่ต้องการครอบครองตัวเขาจากปกติก็หนาแน่นอยู่แล้ว แต่หลังจากเหตุการณ์บนภูเขาเย่หลิงทำให้บรรดาสาวๆทุกคนคลั่งไคล้ในตัวเย่เฉินเพิ่มขึ้นมากไปอีก และหลังจากนี้เย่เฉินก็ได้เตรียมตัวเพื่อตะลุยยุโรปเหนือในภารกิจนำเจ้าหญิงเฮเลนาคืนสู่บัลลังก์อีกครั้งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม